มีทางบ้านถามมาว่า อยากจะทราบว่าทำกรรมอะไรมาถึงทำบุญกับคนไม่ขึ้นคะคุณโยมคนที่ช่วยเหลือคนอื่นนะจำนวนไม่น้อยเลยจะรู้สึกอย่างนี้ทั้งนั้นคือรู้สึกว่าเราทำบุญกับใครไม่ขึ้นที่เรารู้สึกว่าเราทำบุญกับใครไม่ขึ้นเพราะว่าเราไปหวังผลไงว่าเราช่วยเขาแล้วเขาต้องสำนึกบุญคุณเราสิต้องมาตอบแทนเราสิพอเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเราก็รู้สึกว่าเราทำบุญกับใครไม่ขึ้นตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่คือจะช่วยอะไรใครก็ตามให้ ทำบุญทำดีเพราะความดี คือสบายใจที่ได้ช่วยคนเราพอใจแล้วแต่ไม่ไปคาดหวังผลตอบแทนว่าเขาจะต้องตอบแทนคุณเราอย่างนั้นเขาจะต้องสำนึกบุญคุณอย่างนี้ได้ช่วยคนก็สบายใจเนี่ยถ้าอย่างนี้ใจเราโปร่งสบายเลยแล้วก็แถมอีกนิดนึงว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยนะเราช่วยเขาแล้วเขา รู้สำนึกบุญคุณแล้วก็พยายามจะมาตอบแทนเราเนี่ยที่หลังคนคนนี้เราจะช่วยเป็นพิเศษยิ่งกว่าคนอื่นๆนะถ้าทำอย่างนี้แล้วเราก็จากนี้ไปคุณโยมจะสบายใจตลอดเลย เจริญพร